วันนี้มี 32 SP มานำเสนอครับ รถปี 59 มาทดสอบการไถให้ดูนะครับ เครื่องแน่นครับ เกียร์ดีครับ ไถมากำลังไม่มีตกเลยครับ ราคาอยู่ที่ 245,000 บาทครับ 245,000 บาท รถอยู่ที่ลพบุรีชัยบาดาลนะครับ สนใจติดต่อ 0806619573 ครับ 0806619573 ครับ ร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับ มาทดสอบให้ดูครับว่ากำลังดี 1,300ครับ กำลังดีครับคันนี้ ไม่มีถอยเลย เต็มปากเลยกำลังดีครับ ไม่มีถอยเสียงเครื่อง ไม่มีถอยเลยครับ เต็มปากตลอด